สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้เราก็จะคุยกันถึงในเรื่องของการเจ็บป่วยและการปรินิพพานของพระอรหันต์ เพราะเมื่อวานนี้เราคุยกันค้างไว้ถึงเรื่องของ การเป็นโสดาบันของพระ อริยสาวก วันนี้เรา ก็จะ น่าจะเป็นการคุยส่งท้ายของหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือแก่นธรรม ลองมาคุยกันดู ว่าบทสรุปนี้จะให้ประโยชน์อะไรกับพวกเราบ้าง เรายังมีค้างไว้อีกอันหนึ่งคือเรื่องของนายกาละ ที่เป็นพระโสดาบัน แล้วเราก็จะมาถึง ตอนการเจ็บป่วยและปรินิพพานแล้วก็ บทส่งท้ายสรุปนะคะ การเป็นพระโสดาบันของนายกาละ นายกาละเป็นบุตรของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ผู้ไม่ปรารถนาจะเห็นและฟังธรรม ท่านเศรษฐีจึงวางแผนให้บุตรได้ฟังธรรมกับพระพุทธเจ้า ด้วยการจ้างได้เงิน100 กหาปณะ ปรากฏว่านายกาละไปแอบนอนอยู่ที่มุมหนึ่งของวิหารโดยไม่ได้ฟังธรรม ในวันต่อมาเศรษฐีจ้างได้เงิน 1,000 กหาปณะให้ไปฟังธรรมและจดจำธรรมมาเล่าให้ฟังด้วย ปรากฏว่านายกาละได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าและจดจำธรรมไว้ได้ จึงเป็นพระโสดาบันและไม่ขอรับเงินค่าจ้าง กลวิธีในการพัฒนาจิตของนายกาละให้เป็นพระโสดาบันนั้น เป็นตัวอย่างแบบหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับใช้เป็นกลวิธีในการวางแผนพัฒนาจิตใจให้กับคนในยุคนี้ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ คนยุคปัจจุบันถ้ามีโอกาสได้ศึกษาอริยสัจสี่ก็อาจเป็นพระโสดาบันได้เช่นเดียวกับนายกาละ การศึกษาอริยสัจสี่เป็นประจำพร้อมทั้งฝึกปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันตามมรรคมีองค์8อย่างถูกต้องและครบถ้วนตามสมควร ก็จะสามารถพัฒนาจิตจากปุถุชนให้เป็นอริยบุคคลในระดับต่างๆได้ ดังนั้น ผู้นำหน่วยงานต่างๆจึงควรเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานได้ศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมได้อย่างถูกต้องด้วย การศึกษาและฝึกอบรมของคนยุคปัจจุบันควรแทรกวิชาอริยสัจสี่หรือหลักสูตรการพัฒนาจิตแนวพุทธแบบย่อๆไว้ในหลักสูตรต่างๆ เพื่อจะได้ช่วยให้คนในยุคปัจจุบันได้รู้จักวิธีพัฒนาจิตให้เป็นบุคคลที่ประเสริฐ พูดถึงนายกาละเรา แม่ชีก็เพิ่งรู้จักกับนายกาละหลังจากที่ได้บวชแล้ว ว่า อนาถบิณฑิกะท่านมีวิธี ที่จะฝึกลูกท่านให้เป็นพระโสดาบัน มันนึกถึงตอนที่เป็นเด็กอายุสัก 6-7 ขวบ คุณยาย ก็เรียกให้ไปวัดด้วยแรกๆก็ ไปแต่ก็ไม่ชอบเพราะว่าไปวัด ก็ไปนั่ง อยู่กับคนเฒ่าคนแก่ รุ่นคุณยาย แล้วก็ฟังเขาคุยกันฟังคุณหญิงคุณนายเขาคุยกันอวดแหวนเพชรกัน บางคนก็เอาของ ผู้ดีตกยากคือทำขนม หอมกรุ่นเลยมาขายอยู่ใน พระอุโบสถนั่นเองที่ฟังธรรม ไปวัดก็ ใน ระยะทางสำหรับเด็กๆก็ว่าไกลเพราะว่า ต้องเดินออกจากทางด้าน ตรอกโรงเรียนในร้อย ถนนลาดดำเนินนอกนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้ออกทางขวาถ้าออกทางขวาก็เป็นถนนลาดดำเนินนอก ออกทางด้านหลังด้านซ้าย ก็จะเป็น ถนนประชาธิปไตย แล้วก็เดินผ่านโรงเรียนในร้อย ซึ่งตอนนั้นอยู่ ที่ถนน ด้านหน้าจด ที่เป็นกองทัพบกในปัจจุบันนะด้านหน้าจด ถนนลาดดำเนินนอก ด้านหลังจดถนนประชาธิปไตย เราออกทางด้านหลังเนี่ยแหละ ก็ไปผ่านโรงเรียนในร้อยแล้วก็ ผ่าน ซองเก็บศพ ถ้าเรียกว่าป่าช้าก็คงได้ใช่ไหม วัดมกุฏ เพื่อเดินไป ด้านหน้าวัดคือเป็นพระอุโบสถ เพื่อฟังธรรม สมัยนั้นสมเด็จพระสังฆราชเจ้าจวนอุทายีท่านก็เป็น สมเด็จพระวันสมเด็จ ท่านก็เป็นสมเด็จ แม่ชีก็คุ้นๆเดี๋ยวกัน ไม่ใช่สมเด็จพระวรรณรัตน์ เป็น สมเด็จพระมหาวีระวงศ์มั้ง ให้แม่ชีนึกได้แล้วค่อยเล่าก็ฟังกันละกัน ก็ไปฟังธรรมจากท่านสมเด็จพระสังฆราชจวนอุทัยนั่นแหละค่ะ น่าจะเป็นพระมหาวีระวงศ์หรืออะไรสักอย่าง แล้วก็ บางทีเบื่อก็ลงมาวิ่งเล่นหรือไม่ก็เก็บดอกพิกุล ตรงด้าน ข้างของโบสถ์ ที่มีกำแพงแก้วกั้นไว้นะ แล้วก็เป็นทางเดิน ตรงนั้นน่าจะเป็น สังฆวาส ก็จะมีดอกพิกุลโรย โรยดอกมาให้เก็บ ก็พอเพลินๆแต่เบื่อ เพราะเด็กต้องวิ่งเล่นต้องเล่นกับพี่กับน้อง ไม่ใช่ไปนั่งอยู่กับคนแก่ๆ คราวปู่คราวย่า ปู่ก็ไม่ค่อยมีแต่ย่ายายทั้งนั้น คุยเจาะแจ๊ะกันอวดแหวนเพชรกัน เบื่อค่ะ เบื่อ คุณยายก็เลยออกอุบายจ้างครั้งละ50 สตางค์ ก็เห็นแก่เงินค่าจ้างค่ะเป็นคนเห็นแก่เงิน ก็ไปนั่งเล่นอีกแหละไปเล่นไปอะไรต่ออะไร แต่นอนไม่ได้เพราะคุณยายบอกนอนเดี๋ยวเกิดชาติหน้าเป็นงูเหลือมนะอะไรอย่างเงี้ย ก็กลัว ก็เลยไม่เป็นอิสราเอลคือไม่เอนด้วยไม่พิงด้วย แล้วไม่นอน ไม่นอนเป็นงูเหลือม ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกค่ะอะไรก็ไม่รู้ ธรรมะสมัยก่อนนี้ ก็สอน อาจจะสอนพวกอะไร ขันติโสรจะหรืออะไรต่ออะไรอย่างนั้นอะ ทีนี้มัน บอกตรงๆเลยนะว่ามันไม่เข้ามันไม่เก็ตนะ มาสมัยตอนเป็นสาวๆหน่อยก็ไม่เก็ตอีกอะคือ ท่านพุทธทาสสอนเรื่อง ปฏิจจสมุปบาท มันก็ยากเกินไปสำหรับ เด็กสาวๆอย่างเรา แล้วเอาอะไรล่ะก็ไม่เอา แต่ว่าตอนเข้ามหาวิทยาลัยเหอะ เพราะว่า อาจารย์อาจองค์เพิ่งจบปริญญาเอกมา หมาดๆ ก็สอน อานาปานสติเห่อแห่กันไป เรียนกับท่าน แล้วก็มานั่งตอนกลางคืนก็มานั่งทุกคืนทุกคืนแต่ก็ คือนั่งในหวังปาฏิหาริย์หรืออะไรก็ไม่รู้อะนะคือหมายถึงว่า เพ้อเจ้อเพ้อฝันเพราะตอนนั้นก็มีแฟนแล้วด้วยก็ฝันถึงแฟนอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจิตมันก็ไม่ได้รวมลงเป็นสมาธิก็เลยนึกโมโหตังหงิดตังหงิดว่า เอ๊ะไม่เห็นมีประสบการณ์แบบที่อาจารย์เล่าเลยอะไร คือมันเป็นความคาดหวังอะ ก็กว่าจะมาได้สมาธิจริงๆก็ต้องบวชแล้ว บวชแล้วจริงๆอะ คือบวชแล้วแล้วก็ จิตนิ่งสงบ จิตนิ่งสงบ มีความสุขอย่างดื่มด่ำ ก็เกิดอาการติดอีกอะติดสมาธิ นี่อย่าง มันก็ไม่ได้อะไรแค่มาไปวัด50 สตางค์คุณยายก็เหมือนเสียไปเปล่าๆอะ คือหวังจะกล่อมเกลาหลานให้เป็นคนดี ล่อหลอกให้เป็นไปเป็นเพื่อนคุณยายคนอื่นเขาก็รังเกียจไม่ไป พี่สาวที่เป็นลูกคุณลุงอยู่ด้วยกัน ก็ไม่ไป คือ คุณยายก็เป็นคุณย่าของพี่สาวก็ไม่ไป น้องสาวเหรออย่าไปหวังเลย ถ้าไปคู่กันก็โอ้ยวัดจะแตก ซนกันทั้งในโบสถ์นั่นแหละ ในวิหารที่ฟังธรรมนั่นแหละ ไปคนเดียว ก็เบื่อ คุณตาก็ออกอุบายบอกว่า ถ้าไปฟังธรรมแล้วมาเล่าให้คุณตาฟังได้ คุณตาจะให้2 บาทหูตาโตสิ2 บาท เคยได้จับซะที่ไหนอะวันละได้วันละจากแม่วันละ50 สตางค์คุณยายวันละสลึงคุณตาวันละสลึง ถ้าเผื่อว่าคุณป้าคนโต มาเยี่ยมคุณยาย ท่านก็จะให้ ทีละ50 สตางค์ถ้าพี่สาวมา ลูกคุณป้า ก็จะให้ทีละ50 สตางค์ ถ้าวันไหนมีญาติมาเยี่ยมคือคุณป้าหรือพี่สาว เราก็จะเป็นเหมือนขอทานที่อินเดียเลยล้อมหน้าล้อมหลังแต่กับคุณป้านี่ไม่กล้าแต่ท่านควักให้เองแต่ว่ากับพี่สาวนี่ล้อมหน้าล้อมหลังขอขนมมั่งขอเงินมั่ง ตอนนั้นขนมก็ห่อละสลึงนั่นแหละ ถ้าได้50 สตางค์ก็ซื้อขนมได้ สองชิ้น2 ห่อห่อเล็กๆเป็นลูกกวาดมั่ง ทอฟฟี่ก็5 เม็ดสลึง ก็ ตอนนี้รู้สึกอายนะ เพราะเขาให้แบบให้ขอทานเขาดูถูก อาย เป็น พี่น้องคุณ ปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกันแท้ๆ แต่ครอบครัวเราจนที่สุด ในบรรดาพี่น้องทั้งหลายและลูกมากที่สุด คุณลุงคนโตมีลูก ท้องละ2 คน ทั้งหมดรวมเป็น6 คน แต่พอคุณลุงเสียชีวิต แล้วก็พี่สาว ลูกของภรรยาคนแรกของคุณลุง ก็ เสียชีวิตไปด้วยก็จะเหลือ5 คน 5 คนนี้คุณลุงก็ทิ้ง บำเหน็จบำนาญเอาไว้ให้ เขาก็มีกินมีอยู่ได้เดือนละ400-700 บาทอย่างเงี้ยแต่แม่ชีได้เดือนละ15 บาทจากแม่ แหมมัน โอ้โหความรู้สึกต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเลยนะ จนที่สุดในบรรดา ญาติพี่น้องที่มีปู่ย่าตายายคนเดียวกัน ก็อาศัยเงินที่ว่าทุกวันอาทิตย์ไปวัด หรือทุกวันพระไปวัด จากคุณตา2 บาท แล้วคุณตาก็ให้เพิ่มเติมอีกวันละสลึงด้วยทุกๆวัน คุณยายวันละสลึงทุกๆวัน แม่วันละ50 สตางค์ทุกๆวัน ก็แค่นั้นแหละค่ะ ส่วนพี่สาวเขาก็ได้เงินไปวันละ3 บาท 3 บาท 4 บาท 2 บาทอะไรเงี้ย ต่างกับเราที่ได้เงินไปวันละ50 สตางค์พอม.1 ก็ได้วันละ บาทหนึ่ง พอมศ. 4-5 ได้วันละ10 บาท พอมหาวิทยาลัยได้วันละ20 บาท เท่านั้นเอง แต่ คือจนก็ส่วนจนนะความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมก็ส่วนความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม100 บาทที่ได้จากแม่สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งเนี่ย ถึงวันจันทร์ก็หมดตั้งแต่วันจันทร์นั่นแหละ ไปซื้อแผ่นเสียงแผ่นละ100อ่ะ แผ่นเสียงสมัยนั้นเป็นแผ่นคลั่งนะ ที่ว่าหมุนติ้วติ้วติ้วหมุนเท่าไหร่หมุน 100 กว่าน่ะฟิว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 อ่ะหมุน100 กว่ารอบอ่ะ ก็ไปซื้อ พอตอนมีลูก ลูกก็เอาไปเคลี้ยงเล่นน่ะ ลูกกับหลาน คือลูกแท้ๆลูกตัวน่ะไม่เคลี้ยงหรอกแต่ลูกเลี้ยงอะนะ ลูกติดพ่อเนี่ยเอามาเคลี้ยงเล่นปลิวเล่นสนุกสนานสำราญบานใจเลย ลูกแท้ๆเป็นคนรักของ ไม่ค่อยทำลายของ นี่แหละค่ะคือการอบรมของ ไม่รู้ว่าคุณตาได้เคยรู้จักอนาถบิณฑิกะหรือเปล่า คือหมายถึง ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะแต่รู้จักในประวัตินะ แต่คุณตาก็ใช้อุบายเนี้ยจ้างหลานวันละ2 บาท ทุกวันพระหรือทุกวันอาทิตย์ไปฟังธรรมการศึกษาอริยสัจสี่เป็นประจำพร้อมทั้งฝึกปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน ตามมรรคมีองค์8อย่างถูกต้องและครบถ้วนตามสมควร ก็จะสามารถพัฒนาจิตจากปุถุชนให้เป็นอริยบุคคลในระดับต่างๆได้ดังนั้นผู้นำหน่วยงานต่างๆควรเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานได้ศึกษาธรรมและฝึกปฏิบัติธรรมได้อย่างถูกต้องด้วย การศึกษาและฝึกอบรมของคนในยุคปัจจุบันควรแทรกวิชาอริยสัจสี่หรือหลักสูตรในการพัฒนาจิตในแนวพุทธแบบย่อๆไว้ในหลักสูตรต่างๆ เพื่อจะได้ช่วยให้คนในยุคปัจจุบันได้รู้จักวิธีพัฒนาจิตให้เป็นบุคคลที่ประเสริฐ การเจ็บป่วยและปรินิพพานของพระอรหันต์ ความแก่ความเจ็บป่วยและความตายเป็นเรื่องปกติวิสัยของมนุษย์ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นบุคคลปุถุชนหรือเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์จะมีความแตกต่างจากปุถุชนคือแก่ เจ็บป่วยและตาย โดยไม่มีความทุกข์ทางจิตใจด้วยกิเลส และสามารถดับความหลงได้หมดสิ้น จึงไม่เกิดการคิดด้วยกิเลสอย่างต่อเนื่อง ขณะที่พระพุทธบิดาประชวรหนักอยู่นั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสให้สติโดยเน้นเรื่องไตรลักษณ์ เพื่อที่จะละอุปทานขันธ์ห้า เป็นผลให้พระพุทธบิดาบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในขณะประชวร และเสด็จดับขันธปรินิพพานต่อมาในเวลาสั้นๆ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีมากสำหรับผู้ที่เข้าใจผิดคิดว่าการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องยากมากจนสุดเอื้อม ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นเรื่องแค่เอื้อมถ้าศึกษาธรรมและฝึกปฏิบัติธรรมได้ตรงประเด็น พระปุตติคัตตะอาพาธหนักมีเนื้อตัวที่เน่าเปื่อยและเหม็น พระพุทธเจ้าตรัสสอนธรรมให้โดยเน้นเรื่องไตรลักษณ์ เป็นผลให้พระปุตติคัตตะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในขณะที่ป่วยหนัก พระสารีบุตรเป็นพระอรหันต์ที่สิ้นชีวิตด้วยโรคติดเชื้อในทางเดินอาหารคือโรคท้องร่วง และขณะอาพาธหนักอยู่นั้น ท่านยังสามารถโปรดโยมมารดาให้เป็นพระโสดาบันได้ การสอนธรรมในขณะที่ผู้สอนกำลังป่วยหนักเช่น ขณะพระสารีบุตรอาพาธหนักอยู่นั้น ได้แสดงธรรมโปรดโยมมารดาจนโยมมารดามีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน แสดงว่าเนื้อหาในอริยสัจสี่มีไม่มากนัก และการมีดวงตาเห็นธรรมไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่เราเคยคิดกัน อย่างพระสารีบุตรนี่โยมมารดา ทึ่งแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมพระสารีบุตรมีห้องที่สว่างไสว พระสารีบุตรก็เล่าให้ฟังว่ามีเทวดามาเยี่ยม ตอนหลังมีพระพรหมเสด็จมาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย มารดาก็ลูกเรานี่เหนือพระพรหมอีกเหรอ ก็เลยลองฟังแล้ว คือมันต้องเริ่มที่ศรัทธาก่อนนะศรัทธาคือความเชื่อ พอทึ่งว่าลูกเราเก่งกว่าเทวดาเก่งกว่าพรหม ก็เลยฟัง พอฟังธรรม ก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ คนทั่วไปทั้งคนที่มีความทุกข์ นักโทษ คนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ป่วย ที่ยังมีสติสัมปชัญญะอยู่ก็สามารถศึกษาอริยสัจสี่ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อการบรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลได้เช่นกัน พระโมคคัลลานะเป็นพระอรหันต์ที่สิ้นชีวิตเพราะถูกโจรทุบจนสิ้นใจตาย การคิดว่ากรรมในอดีตทั้งในชาตินี้และอดีตชาติเป็นสาเหตุของความทุกข์ต่างๆ จะทำให้เกิดความคิดวิตกกังวลหวาดระแวงซึมเศร้าท้อแท้และเป็นทุกข์ การคิดด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่าเมื่อยามแก่ตัวต้องตายแบบที่ตนปรารถนาเพื่อจะได้ไม่ทุกข์ทรมาน ก็อาจเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ทั้งๆที่ยังไม่ทันจะได้ตายเลย การมีสติควบคุมความคิดให้อยู่กับปัจจุบันไม่ฟุ้งซ่านไม่วิตกกังวลในเรื่องอดีตที่เลวร้าย และเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง มันพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ตรัสว่ามาไม่ถึงหรอกนะ ยังไม่มาถึง ไม่ใช่ยังมา ไม่ใช่กำลังมา แต่ไม่มา มาก็มา ไม่มาก็ไม่มา มาถึงก็มาถึง ไม่มาถึงก็ไม่มาถึง มาไม่ถึง มันไม่ใช่ เพราะท่านทรงสอนให้อยู่กับปัจจุบัน ฉะนั้นมาไม่ถึงไม่ใช่ปัจจุบัน เป็นอนาคต ไม่มาถึงนั่นแหละคือปัจจุบัน ค่ะ เช่นพระองคุลิมานในช่วงที่ท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็จะทำให้ไม่มีความทุกข์อีกเลย เป็นตัวอย่างที่ดีมากสำหรับบุคคลที่เคยมีความผิดพลาดในชีวิตมาก่อน แต่ไม่ใช่ว่ากรรมไม่ได้ตามนะคะ องคุลิมานถึงแม้ท่านจะบรรลุธรรมแล้ว ก็ยังโดนชาวบ้านที่จำได้ว่าเป็นโจรมาก่อน เอาก้อนหิน เอาไม้ มาทุบมาตีท่านได้รับความเจ็บปวด แต่ท่านก็ยอมรับเพราะเป็นกรรมที่ท่านเคยทำกับเขาไว้มาก่อน และแม้แต่คนที่ท่านฆ่าไปนั้น พระพุทธเจ้าก็เทศสั่งสอนว่า เป็นบุพกรรม คือองคุลิมานชาติก่อน เกิดเป็นเต่า เต่ายักษ์ใจบุญ ก็เรือแตก ชาวบ้านทั้งพัน ก็มาตกลอยคอในทะเล เต่ายักษ์ใจบุญ ก็เพียรให้ชาวบ้านเนี่ยเกาะหลัง พาไปส่งที่ฝั่งเที่ยวแล้วเที่ยวเล่าจนครบ1,000 คน แล้วก็พลอยหลับสลบไปด้วยความเหนื่อยอ่อน ชาวบ้านทรมานอยู่ในทะเลนานก็หิวกระหายโหย จึงทุบตีเต่ายักษ์นั้นแล้วเอาไปก่อไฟเผาเอาเนื้อมาแบ่งกันกิน ก็มีคนเดียวที่เต่ายักษ์ช่วยไว้แล้วไม่ได้กินเนื้อท่านคือ มารดาขององคุลิมาน นั่นแหละ พระพุทธเจ้าจึงมาโปรดไว้ทัน และองคุลิมานก็ไม่ได้ฆ่ามารดา เพราะถ้าท่านเผลอฆ่ามารดาก็คือทำมาตุฆาต ท่านก็จะ ตกนรกอเวจีอยู่500 กับ คือเป็นแสนแสนกัปก็แล้วกัน แล้วก็โดนเขาฆ่าอยู่500ชาติก็แล้วกันนะ คือตกนรกอเวจีไม่ได้ผุดได้เกิดนานเลย แต่เผอิญท่าน ละมาตุฆาตซะได้ด้วยการโปรด พระพุทธเจ้าโปรดมา องคุลิมานก็เลยวะ ฆ่าสมณะล้นองค์นี้แทนมารดาก็แล้วกัน ก็วิ่งไล่ตาม แต่พระพุทธเจ้าเดินเอื่อยๆเนี่ย แต่องคุลิมานก็ตามไม่ทัน หยุดสมณะล้นหยุดสมณะล้น ตามไม่ทัน พระพุทธเจ้าก็ตรัสเสียงเรียบๆว่าเราหยุดแล้ว ท่านสิยังไม่หยุด อันนี้เราเคยมาล้อกันตอนเรียนหนังสืออะ ล้อกับเพื่อนๆแย่กัน เราหยุดแล้ว เพื่อนก็เอ้ยหยุดอะไร ซึ่งการทำความดีทั้งหลายทั้งปวง นี่จริงๆคนเรานี่เวลาดวงตาไม่เห็นธรรมเนี่ย เอาสมณะมาล้อเลียน เอาพระพุทธเจ้ามาล้อเลียน ผลนะผล คือ อุตส่าห์นั่งสมาธิอยู่50กว่าปี ก็ไม่ได้บรรลุธรรมวิเศษ ก็แม้แต่จิตก็ไม่ได้รวมลงเป็นสมาธิเลย ก็เพิ่งสงบเป็นสมาธิได้เมื่อตอนบวชนี่เอง เมื่อตอนเข้าใจในธรรมนี่เองว่า พระนิพพานมีจริงนะ แต่เข้าใจว่าพระนิพพานมีจริง แต่ก็ไม่เข้าใจว่าวิธีที่จะเดินตามมรรคมีองค์แปดทำยังไง มาเข้าใจเอา โน่น อายุใกล้จะ70แล้ว ปี 2560 ย่างเข้าปีที่อายุ 68 ถึงเข้าใจ และ เข้าใจและเห็น อริยสัจสี่ เห็นมรรคมีองค์แปดเชื่อมโยงกัน ก็คือ 2561 คือ ย่างเข้าปีที่ 69 แล้ว แล้วพอปีที่อายุ 70 ก็ได้ มุ่งมั่น ที่จะละชั่วและทำดี ที่จะทำจิตให้ผ่องใส แต่ยากนะทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใสนี่ยากมากเลย แต่เวลา พระพุทธเจ้าสอนถูกต้องจริงๆพอเวลาเราละชั่วไปแล้วอะคือเรามีศีล เราก็จะทำแต่ความดีเราก็จะเกิดสัมมาวายโมขึ้นมาเลย สัมมาสังกัปโป เกิดขึ้น ศีลก็จะเกิดขึ้นมาสัมมาสังกัปโปความเห็นชอบคือปัญญาเกิดศีลก็จะเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยเป็นสมุจเฉทเลย สัมมาวายโมก็จะเกิดคือละชั่วทำดีเลย และสัมมาสมาธิก็เกิดขึ้นสัมมาสติก็จะเกิดขึ้นสัมมาสติสัมมาสมาธิจะค่อยๆมั่นคงขึ้นเรื่อยๆการทำชั่วก็น้อยลงน้อยลงการทำดีและการตื้นตันปลื้มปริ่มในความดีการทำจิตบริสุทธิ์ผ่องใสสะอาด ก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ว่าจะเอาให้จบเลยมันก็ไม่จบเดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้คงจะจบได้เพราะว่าจะจบไปแต่มานั่งอ่านธรรมะให้ฟังอย่างเดียวอย่างเดียวโดยตัวเองก็ไม่เข้าใจเพื่อนก็ไม่เข้าใจว่าเล่าประสบการณ์ให้ฟังดีกว่าเพื่อจะเป็นกำลังใจกับเพื่อนๆแล้วก็ จะได้ ไม่มีคำพูดที่จะมาบอกกับแม่ชีว่ามันยากนะคะ คือถ้าเรามีก้าวแรกเนี่ย ถึงแม้มันจะเหนื่อยมันจะร้อน มันจะแสนสาหัส ทรมานเหลือเกิน แต่ในที่สุดแล้ว มันจะชิน <laughs> เหมือนกับที่ว่าหมอดู แย่กับลูกค้า หมอดูเงยหน้าดูดวงแล้วก็ถอนหายใจเฮือกแล้วก็ บอกกับลูกค้าบอก คุณจะเหนื่อยคุณจะทรมานคุณจะทุกข์ไปอย่างนี้อีก จนอายุ40ลูกค้าก็สวนปั๊บเลยแล้วต่อจากนั้นล่ะครับหมอหมอก็จะตอบด้วยเสียงเรียบๆง่ายๆว่า หน้าตาเฉยว่าแล้วคุณก็จะทนไปเอง คุณจะชินไปเอง อย่างนั้นไม่ต้องไปหาหมอก็ได้ ขันติโสรจะนี่แหละช่วยได้ แต่แม่ชีก็ได้อาศัยอาชีพ เราไม่เรียกตัวเองว่าหมอดูนะเราเรียกโหราจารย์ เพราะเรา มีหลักการอะ แต่พ่อก็บอกนะว่าโหราศาสตร์คือพ่อก็เป็นโหราจารย์พ่อบอกว่าโหราศาสตร์นี่เป็นติรัจฉานวิชา คือเป็นวิชาที่ไปทางขวางไม่ได้ทำให้หลุดพ้นพ่อก็บอก แต่พ่อก็ อาศัยรายได้จากอาชีพโหราจารย์และ คือรายได้จากเงินบำเหน็จบำนาญเนี่ยก็เลี้ยงชีพไป แล้วเลี้ยงลูก เลี้ยงเมียให้อยู่เย็นเป็นสุขได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะเป็นติราชานวิชาแต่พ่อไม่ใช่นักบวช พ่อเป็น นายทหารเหล่าพระธรรมนูญ พ่อก็เลี้ยงลูกด้วยวิชาชีพ ทางติรฉานวิชาตลอดมา คือวิชานิติศาสตร์ แล้วก็ วิชาโหราศาสตร์ แล้วเราก็ ตอนลูกเรายังอยู่ในท้อง และตอนลูกเรายังเล็กๆ เราก็อุ้มลูกไป เสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็ไปหารายได้พิเศษ คือทำงานแบงก์ วันธรรมดา เสาร์อาทิตย์ก็หารายได้พิเศษ ในการ เป็นโหรเนี่ยแหละ แต่ตอนนี้ เมื่อบวช ก็หยุด ก็เลิก เพราะว่า ถ้าอาศัยติรฉานวิชาอย่างเดียวก็คงไปไม่ถึงฝั่ง วันนี้คุยกันเรื่องธรรมะไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยววันต่อไปเราก็จะคุยจบได้มั้ง นะ แล้ววันนี้มันพอสมควรแก่เวลาแล้ว ขอได้รับความสุขสวัสดีจากชีอุ และขอให้ ได้มีดวงตาเห็นธรรมเช่นเดียวกับที่ชีอุเห็น และชีอุกำลังเดินอยู่ใน อริยมรรคมีองค์8เนี่ยแหละ แต่ถามว่าชีอุได้อะไรหรือยัง ก็ไม่บอกไม่อวดอ้าง แต่ว่า ถ้าจะบอกว่าตัดกิเลสได้หรือยัง ยัง ตัดตัณหาได้หมดหรือยัง ยัง แต่บางลงนะ ขัดเกลาไปทีละเล็กทีละน้อยก็แล้วกัน วันนี้สวัสดีค่ะ